พยายามบอกชาวบ้านว่ามันไม่ใช่ขยะ มันคือทรัพย์สินมันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้
ทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมในการจัดการขยะ จะให้เป็นภาระของเทศบาลอย่างเดียวเนี่ยก็คงไม่สามารถทำได้สำเร็จ โดยเฉพาะการจัดการขยะที่ต้นทาง นั่นคือทำอย่างไรให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันจัดการขยะที่ต้นทาง แยกขยะให้มากที่สุด ช่วยกันลดขยะที่มันเกิดขึ้น ขยะเกิดแล้วช่วยกันแยกและก็จัดการที่ต้นทาง ก็จะช่วยให้เราลดภาระของปลายทางได้
ขยะถ้าเรานำมาคัดแยกมันมีคุณค่าทุกอย่างครับในตัวของขยะเอง แต่ถ้าว่าเราไม่คัดแยกมันก็คือขยะที่ปัญหามันล้นโลกอยู่มันช่วยอะไรไม่ได้
ถ้าทุกคนช่วยกันอย่าคิดว่าเป็นหน้าที่ ของใครคนหนึ่งคนใด ถ้าคิดว่าหน้าที่ การจัดการขยะตรงนี้เป็นหน้าที่ของทุกคนผมเชื่อปัญหาแก้ได้หมด
ในโลกปัจจุบันนี้เนี่ย ทั้งนักท่องเที่ยวเองเนี่ยรวมทั้งประชาชนคนทั่วไปเข้าใจว่าเชื่อว่าทุกคนก็มีความตระหนักมากขึ้นในการที่จะช่วยกันลดขยะ นะคะแล้วก็สถานประกอบการในพื้นที่เองเนี่ยเขาก็เห็นถึงความสำคัญ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะโดยเฉพาะปัญหาขยะซึ่งเป็นปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมปัญหาสำคัญของสมุยรวมทั้งเขาเรียกว่าเทรนด์การท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นการท่องเที่ยวที่จะมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานประกอบการเนี่ยก็จะต้องปรับตัวรองรับการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมวันนี้เนี่ยสถานประกอบการในสมุยก็ตื่นตัวแล้วก็ให้ความสำคัญให้ความร่วมมือในการจัดการขยะที่ต้นทางตัวเองมากขึ้น
ทางเทศบาลมีโครงการเรื่องการคัดแยกขยะในครัวเรือน ก็ผมก็เข้ามามีส่วนร่วมผมก็เลยจัดการตรงนั้นลองทดลองดูก็ได้ผลตรงที่ว่าวันนี้ ผมสามารถเลี้ยงสัตว์ โดยที่ไม่มีต้นทุน แล้วก็ได้ช่วยสังคม ตัวเองได้โดยไม่มีต้นทุน ขยะที่มาเนี่ยมันมีลูกมะพร้าวทลายมะพร้าวคือลูกมะพร้าวอ่อนที่แขก กินแล้วทางโรงแรมเหลือ ทางผู้ขายเหลือก็เอาส่งมาให้ผมผมก็มาย่อยบดย่อยสลายเนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยบดย่อยสลายก็เอามาใส่ในคอกเป็ดเอามาทำปุ๋ยมารองคอกเป็ดรองคอกงัวรองคอกทุกอย่าง นะครับนั่นคือลูกมะพร้าวพอลูกมะพร้าวก็เหลือจากอาหารกันนี้ อาหารจากแมคโครโลตัส โรงแรมคือโรงแรมพอดีทางเทศบาลกับโรงแรมจับมือกัน อยากจะลดขยะในครัวเรือน ลดแล้วเอาไปไหนคือป้า <laughs> ลดแล้วจะเอาไปไหน ก็เลยนึก ผมทดลองก่อนพอดีผมมีหมูอยู่แล้วตอนนั้นหมูอยู่เยอะ เป็น 200-300 ตัวก็เลยเริ่มจากหมูพอเริ่มจากหมูเสร็จโอ้ยมันยังมีส่วนเหลืออีก เอาก็คิด ว่าอะไรที่สามารถจัดการมันได้ก็หันมาเลี้ยงเป็ดหันมาเลี้ยงไก่ หันมาเลี้ยงแพะ หันมาเลี้ยงวัว ที่เราต้องเอามาต้มเพื่อต้องการฆ่าเชื้อ ที่บางทีอาหารมันมาทั่วจากสารทิศของประเทศไทยก็เมื่อกรมตัดจานตรงนั้นก็จบอีกส่วนหนึ่งก็เป็นพวกเปลือกผลไม้ พวกผลไม้ ก็เอามาเลี้ยงแพะเลี้ยงวัว ของผมมีเป้าหมายอย่างเดียวตอนนี้คือเอามา จัดการขยะเปียก
การที่เราจะจัดการเรื่องของขยะเนี่ยแล้วก็ ทำให้มันยั่งยืนได้เนี่ยโจทย์ค่อนข้างยากแต่ว่ามันก็จำเป็นที่จะต้องทำเนาะพี่เลยมองว่าการจัดการขยะของสมุยเนี่ยเราต้องจัดการอย่างมีส่วนร่วมนั่นหมายถึงว่าทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมในการจัดการขยะจะให้เป็นภาระของเทศบาลอย่างเดียวเนี่ย ก็คงไม่สามารถทำได้สำเร็จนะคะเพราะว่า ยกตัวอย่างง่ายๆเลย เทศบาลมีรถเก็บขนขยะก็จริงแต่รถเก็บขนของเราก็ยังไม่สามารถจะไปเข้าถึง ทุกบ้านเรือนหรือทุกสถานประกอบการได้ถูกไหมคะด้วยข้อจำกัดต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงมีนโยบายในการจัดการขยะอย่างมีส่วนร่วมโดยเฉพาะการจัดการขยะที่ต้นทางนั่นคือทำอย่างไรให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันจัดการขยะที่ต้นทางแยกขยะให้มากที่สุดช่วยกันลดขยะที่มันเกิดขึ้นขยะเกิดแล้วช่วยกันแยกและก็จัดการที่ต้นทางก็จะช่วยให้เราลดภาระของปลายทางได้
เมันจะบอกว่าไม่ให้มีขยะก็ไม่ได้ แต่เราจะทำยังไงให้ขยะที่ออกมา ให้มันมีมูลค่า อย่าให้มัน เสียหายไปโดย วันนี้เราต้องไปเก็บขยะที่ริมทะเลถามว่าทำไมที่เราต้องไปเก็บขยะริมทะเล ก็เนื่องจากการจัดการพื้นฐานจากที่บ้านทั้งหมด หนึ่งต้องมีส่วนร่วมทุกคนไม่ใช่ อย่ามองว่าเทศบาลเป็นผู้จัดการต้องทุกคนเป็นผู้สร้างทุกคนต้องผู้ช่วย ทุกคนต้องมีส่วนร่วมคิดร่วมกันทำร่วมกัน หนึ่งตำบลหนึ่งโครงการเหมือนกับของผมเนี่ยผมถามว่าอย่างน้อยของผมวันละ3 ตันถึง2 ตันโชโซคือตันครึ่งอะ ถ้า7 ตำบล หายไปแล้ว10 กว่าตันต่อวัน หายไปแล้วไม่เท่าไหร่ สิ่งที่ชุมชนจะได้รับนั่นคือสำคัญ หนึ่งปุ๋ย ที่คุณสามารถไปปลูกผักกินเองได้ สอง สัตว์ ไข่เป็ดไข่ไก่ไปไหนครับนั่นคือการลดต้นทุน กลุ่มไม่มีต้นทุน แล้ว มีรายได้นั่นคือโจทย์เลย แล้วถามว่าวันนี้ของผมตอนนี้มีเป็ดอยู่300ไก่อยู่200 500แล้วตอนนี้ ถ้าวันหนึ่ง400 ฟองมูลค่าเท่าไหร่ครับ ชุมชนนั้น ตั้งเป็นกองทุนขึ้นมา แล้วไปขายลูกละ3 บาท 4 บาทลดต้นทุนในหมู่บ้านไหม
นโยบายที่ไว้ เรื่องขยะ เราเริ่มที่เด็กนะ ปกติเนี่ยมันต้องเริ่มที่ผู้ใหญ่สอนเด็กใช่ไหมครับแต่ที่นี่เริ่มที่เด็ก นะเด็กให้ความสำคัญแล้วก็ ไม่ได้สอนนะฮะแต่ไปให้ความรู้ไปแลกเปลี่ยนไปสร้าง จิตสำนึกนะครับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนในครัวเรือนโดยเด็ก นั้นเด็กที่นี่เป็นโรงเรียน Eco School เป็นโรงเรียนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับเขากินอาหารเหลือเท่าไหร่แต่ละวันเนี่ยเขาจดบันทึกนะแต่ละวันเขาใช้พลังงานไปเท่าไหร่เขาใช้น้ำไปเท่าไหร่ นะครับแล้วก็เขากินอาหารไปเท่าไหร่เหลือเศษอาหารเท่าไหร่เขารายงานหน้าเสาธงนะครับว่าเขาเหลือเท่าไหร่แล้วก็ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคนหนึ่งจะเหลือเศษอาหารเท่าไหร่ ทำจากโรงเรียนไม่พอทำจากบ้านด้วย เด็กต้องเอา ขวด เอาขยะมาจากบ้าน มารวมกันไว้นะครับ แล้วก็การที่เด็กมารวมกันเนี่ยเด็กก็จะได้ความดีคิดเป็นคะแนนนะครับคิดเป็นคะแนนความดีก็สมมุติว่า ขวดเนี่ยกิโลละ10 บาทเด็กคนนี้ได้ขวดมา10 กิโลก็ได้10 คะแนนความดี นะ ครูก็ไปขายเงินที่ได้เนี่ยก็อยู่ในธนาคารความดี เด็กคนนี้อยากได้รองเท้าอยากได้หนังสือรองเท้าถ้า200 บาทก็เท่ากับ200 คะแนนความดี เด็กคนนี้ถ้ามีคะแนน200แล้วก็ไปแลกรองเท้ามา โดย ธนาคารความดีของเราเนี่ยไม่ซื้อขายเป็นเงิน นะแต่อาศัยความดี การคัดแยกขยะการจัดการขยะในครัวเรือนก็ถือว่าเป็นความดี นะครับอันนี้คือการบูรณาการการเรียนการสอนกับ ทักษะชีวิตหรือ mega skill เนี่ยเข้าด้วยกัน
เอาขยะที่เพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆกินกันในห้องอะค่ะมาแลกค่ะ แล้วก็ได้คะแนนไปแลกน้ำแลกขนมค่ะ พี่หนูได้พัดลมไป1ตัวค่ะ
สำหรับเด็กเนี่ยนะ ต้องว่าด้วยเรื่องการศึกษามองว่าการศึกษานั้นแพงแต่ความไม่รู้ย่อมแพงกว่า เพราะเรื่องการศึกษาเนี่ยเราให้เด็กเต็มที่เลยนะครับ แล้วผู้ใหญ่ก็มักจะมองว่าเด็กคืออนาคตของชาติซึ่งไม่ใช่ ในความคิดผมเด็กคือปัจจุบันของชาติ และผมมีความเชื่อว่าไม่มีเด็กที่พัฒนาไม่ได้มีแต่การเรียนการสอนที่ไม่พัฒนาเท่านั้น ที่นี่เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เด็กเริ่มที่แม่แก้ที่พ่อก่อที่ลูกปลูกที่ระบบราชการไหว้วานเอกชนนิมนต์พระสงฆ์ไปชงโต๊ะอิหมัมนี่เราใช้ทุกองค์คาพยพในการจัดการเรื่องขยะ แล้วทำหนึ่งกระทบสิบ ทำขยะเรื่องเดียวเนี่ยนะครับมันลดรายจ่าย มันไปสร้างสวัสดิการสังคม มันไปส่งเสริมทุนการศึกษา ที่ปากพูนเนี่ยนะครับ ขยะ อันตรายเราก็แยกไว้ส่วนหนึ่งนะก่อนที่จะนำไปส่งขยะอันตรายเนี่ยเราก็จะมีการคัดแยกสร้างมูลค่าแยกมันออกมาโดยให้คนพิการบ้าง คนที่ไม่มีอาชีพคนที่ ตกงานบ้างอันนี้ไปทำสร้างรายได้ ส่วนที่เป็นเศษอาหารครับเราเอามาทำปุ๋ยเอามาทำแก๊ส แปรเปลี่ยนมาเป็นพลังงาน นะครับจากที่ต้องจ่ายตังค์เนี่ยไม่ต้องจ่ายแล้วกลายเป็นรายได้
เราฉองอยู่ปอหนา พอเดินเครื่องปุ๊บ มันจะพลักเศษอาหารแบบนี้มันมุ่น ดึงเฉลี่ยเศษอาหารตรงนี้มันจะพลักเข้าไปในตัวเครื่อง เพื่อไปมัก เพื่อไปย่อยสลายในนู้น กระบวนการย่อยสลายมันโอ้ได้ปุ๊บ พอว่ามันหล่นมันจะออกมาทางโถนี้ เป็นน้ำมัก เป็นน้ำมักกับ กาก เป็นปุ๋ยชีวภาพตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เป็นแก๊ส รุ่งต้มที่ใช้ได้นี่ขึ้นมาซ่องบาว่า ไปตรงโน้นเดียวสามารถจุดไฟอุ้งต้มได้ตรงโน้นเดียวไปสร้างที่ได้เลย ภาพแล้วก็ได้ตะกอน
ส่วนที่เป็นพลาสติกอันนี้เราไปทำไพโรไลซิสกลั่นออกมาเป็นน้ำมันนะฮะได้มาเป็นน้ำมันได้มาเป็นแก๊สได้มาเป็น ตัวบล็อกปูพื้น
แล้วนี่ผลผลิตที่ได้จะได้ เป็นน้ำมัน ดีเซลครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะได้ เบนซิน น้ำมันก๊าซยังไม่ออกแล้วก็อีกท่อหนึ่งท่อตัวนี้เวลา มันจะเหลือมันจะกลายเป็นแก๊ส แก๊สตัวนี้ เราเอามาใช้เป็นเชื้อเพลิงเพื่อเผาผลาญตัวนี้อีก โดยที่เราไม่ต้องไปลงทุนซื้อน้ำมันแม้แต่นิดเดียว คือเราใช้กระบวนการพวกนี้มาย่อยสลาย เมื่อก่อนเขาบอกว่าที่เขากลัวที่สุดคือถุงพลาสติก กำจัดยาก 20-30 ปียังไม่หมด แต่ตัวนี้คือตัวพระเอกของเราแล้วนะวันนี้ เราเอามาสกัดน้ำมันได้ ถุงพลาสติก ประมาณ 2 กิโลกว่าๆสกัดน้ำมันได้ประมาณ 1 ลิตร 1 ลิตรนิดๆอ่ะ
2 กิโลกว่า 1 ลิตร
ครับ ตีว่า 3 กิโล พลาสติกถ้าว่าเราท่องไปแบบมันหนามันจะลอย
ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็สนับสนุนชุมชน ให้ทำให้คัดแยกให้เก็บ
เอ็นพวกนี้เอาไปใช้
รวบรวม ไว้เป็นกองทุน ปีหนึ่งการคัดแยกขยะและกองทุนแต่ละกองทุนเนี่ยขายได้เท่าไหร่เทศบาลก็สมทบให้อีกเท่าตัวหนึ่งเขา คัดแยกขยะแล้วขายได้ 10,000 บาทเทศบาลก็สมทบอีก1 บาทเพื่อมาบริหารจัดการเรื่องขยะในชุมชนนะครับเพราะฉะนั้น ทั้งหมดเนี่ย นะครับจะเห็นได้ว่าเราเนี่ย ทำขยะให้เป็นศูนย์เป็น zero waste แล้วทำขยะเนี่ย จาก รายจ่ายเนี่ยให้เป็นรายได้ แล้วรายได้นี้เอาไปทำอะไรครับหนึ่งครับไปตัดแว่นตาให้กับผู้สูงอายุนี่ตัดไปแล้ว690 คัน วัคซีนไข้หวัดใหญ่อันนี้ฉีดให้ฟรีครับกลุ่มอสมกลุ่มผู้สูงอายุ60 ปีขึ้นไปเนี่ย นะปกติเขาไปฉีดเองเนี่ยเข็มละ500 บาท อันนี้เราเอาเงินจากขยะเนี่ยไปซื้อวัคซีนฉีดให้ไปซ่อมสร้างบ้านไปเป็นทุนการศึกษาเป็นโครงการอาหารกลางวันของเด็ก เป็นเตียงนอนให้ผู้สูงอายุเป็นรถเข็นเป็นวีลแชร์ให้กับคนพิการ ทำได้ทุกสรรพสิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเพียงแค่เราอย่ามองมันว่าเป็นขยะแต่เราต้องเห็นมันว่าเป็นทรัพย์สินเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนา การกระทำทุกสิ่งเนี่ยมันทำให้สิ่งแวดล้อมโลกดีขึ้น ตัวเองก็มีประโยชน์ครอบครัวก็มีประโยชน์ชุมชนก็มีประโยชน์ ท้องถิ่นก็มีประโยชน์ประเทศชาติก็มีประโยชน์โลกนี้ก็ได้รับประโยชน์อันนี้คือสิ่งประโยชน์ร่วมกันนะครับ